รวมคำศัพท์เกี่ยวกับการนัดหมายค่ะ การนัดหมายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การนัดอย่างเดียวเนาะ ในความเป็นจริงนะคะ ในการนัดหมายที่เราอาจจะเจอในการเขียนจดหมายได้เนี่ย เราอาจจะเจอไม่ว่าจะเป็นนัดหมายนะคะ เลื่อนนัด แล้วก็ยกเลิกนัดนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจะมาทำความรู้จักคำศัพท์ของทั้ง 3 แบบนี้กันค่ะ เพื่อเอาไว้ใช้เขียนจดหมายได้นะคะ หรือเอาไว้ใช้สอบพูดได้นะ อ่ะ มาอย่างแรกเนาะนัดหมายนะคะ เราจะใช้คำว่า einen Termin vereinbaren นะคะ แปลว่านัดหมาย ยกตัวอย่างเนาะ ฉันต้องการทำการนัดหมาย เราก็จะบอกว่า ich möchte einen Termin vereinbaren แต่ถ้าเราอยากเลื่อนนัดหรือว่าเปลี่ยนแปลงนัดนะคะ เราพูดได้ 2 แบบนะ แบบแรกนะคะ เราใช้คำว่า einen Termin verschieben นะคะ แปลว่าเลื่อนนัดเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ich muss den Termin verschieben ฉันต้องเลื่อนนัด ฉันมีความจำเป็นต้องเลื่อนนัด หรืออีกคำหนึ่งนะคะ ถ้านึกคำว่า verschieben ไม่ออกเนาะ เราก็ไปใช้คำว่า verändern ได้นะคะ ที่แปลว่าเปลี่ยนแปลงเนาะ einen Termin verändern เนาะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ich möchte den Termin verändern แล้วก็แบบที่ 3 นะคะ ก็คือการยกเลิกนัดค่ะ ยกเลิกนัดเนี่ย เราสามารถใช้คำว่า den Termin absagen ได้นะคะ หรือว่า einen Termin absagen นะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ich muss den Termin absagen นะคะ ฉันมีความจำเป็นต้องยกเลิกนัด เนี่ยแหละค่ะ ใช้แบบนี้ได้เลยนะ